สวัสดีค่ะ หนูเป็นคณะกรรมการโครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ค่ะ ห้องเรียนของหนูคือป สองทับหนึ่งค่ะ ชื่อโครงงาน หนูมีวินัยตั้งใจใฝ่เรียนค่ะ หนูขออนุญาตนำเสนอโครงงานคุณธรรมของห้องเรียนหนูค่ะ หนึ่ง ปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นคือนักเรียนขาดระเบียบวินัยในตนเอง ได้แก่ช่วงเวลาก่อนเข้าห้องเรียน การเข้าแถว เดินแถว และวางรองเท้า การรักษาความสะอาดของห้องเรียน จัดลิ้นชักโต๊ะเรียน สอง สาเหตุมาจากการขาดระเบียบวินัยในตนเองค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ และได้ฝึกฝนการมีระเบียบวินัยในตนเองค่ะ สอง นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้มีระเบียบวินัยในตนเอง และและปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดค่ะ สาม สร้างคุณภาพในผู้เรียนในด้านคุณธรรม จริยธรรม และสามารถอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ
การกำหนดเป้าหมายของปัญหาค่ะ เชิงปริมาณคือนักเรียนป สองทับหนึ่ง โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ มีจำนวน ห้าสิบเอ็ด คนค่ะ เชิงคุณภาพ นักเรียนป สองทับหนึ่ง โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ มีวินัยในตนเอง ในการเรียนและการปฏิบัติตนตามระเบียบของโรงเรียนค่ะ เป้าหมายใช้เวลา สี่ เดือนค่ะ
หนึ่ง อธิบายความรู้ความเข้าใจเรื่องวินัย สอง สร้างกฎเกณฑ์ในการปฏิบัติร่วมกัน สาม แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อรับผิดชอบครับ
สี่ ชี้แจงวิธีการดำเนินงานกับนักเรียนและเพื่อนๆทุกคน เพื่อปฏิบัติร่วมกันในการสร้างระเบียบวินัยในตนเอง ห้า คณะกรรมการดูแลและให้คำแนะนำเพื่อนๆทุกคน เมื่อพบเพื่อนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม โดยมีคุณครูเป็นที่ปรึกษา หก รายงานผลกับคุณครูที่ปรึกษา เจ็ด ประเมินผลและสรุปการทำโครงงานค่ะ
คุณธรรมเป้าหมายที่ต้องบรรลุคือ ความมีวินัยในตนเอง หลักธรรมที่นำมาใช้คือพระบรมราโอวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า เรื่องความมีวินัยค่ะ
วิธีการประเมินคือการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนค่ะ ในช่วงเวลาก่อนเข้าห้องเรียน ในห้องเรียน และปฏิบัติตนในโรงเรียนทุกวันค่ะ
คณะกรรมการผู้รับผิดชอบ โครงงานหนูมีวินัยตั้งใจใฝ่เรียน มีจำนวนเจ็ดคนค่ะ คือเด็กหญิงกิชพรแก้วประเสริฐ เด็กหญิงนรินทร์วิภาวิริยะวงศ์โรจน์ เด็กหญิงปริศรารัตโสน เด็กหญิงพัชรวีเวียงศรี เด็กชายทิติคุณอุ่นพวก เด็กชายธีรรัตน์อัมพันทอง เด็กชายปา ฮอสิทธิสมบูรณ์ค่ะ
คุณครูที่ปรึกษาคือ คุณครูชุลี ไพรสันต์ และคุณครูประภาพร แสง
จากการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเยี่ยมครับ นักเรียนป สองทับหนึ่ง มีวินัยในตนเองมากขึ้น และพวกผมจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ